ทำไมวันนี้สวยผิดปกติ
ปกติเนี่ยมันจะมีชาติเอเชียเยอะ
เอาแล้วเอาแล้วแดดมาแล้วเอา
เนี่ย ใส่เสื้อซาไกเนี่ยมันแรงทุกคนเลยเว้ย
<laughs> วันนี้เก่ง
นี่ครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
กำลังไปเขาน้อยคอยรักครับ
มันน้อยจริงไหม
เดี๋ยวก็รู้
รู้สึกมันเป็นยังไงครับ
คนลาว คนลาว
ไปไปไป Ladies and gentlemen สุภาพสตรีท่านนี้ชื่อ ไป ไปดิ
โอ้ย
ตัดออกได้ไหมครับตรงเนี้ย
จะถึงแล้วเก่งมากเลยค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ไหนครับ
ไหนวะ
<laughs> เอาดิ อะไร อ่างเก็บน้ำ
เขื่อนลำตะคอง
เออกว่าจะนึกออก โอ้โหแสงสวยนะ
นะคะแล้วก็สวยขึ้น
เช็คบิบด้วยนะคะ
เรื่อยๆนะคะ
หมายเลขอะไรคะ
แล้วก็จะปังกว่าเดิม
เยอะ
ระวังด้วยนะคะขออนุญาตนะคะเว้นเฉพาะเส้นสีเหลืองนะคะเพราะว่าเองนะคะแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะเรามาถึงองค์การบริหารส่วนมาแล้วนะคะให้วิ่งตรงเส้นสีเหลืองแล้วกันนะคะที่เป็น
มันเป็นทางไอ้นี่ลงไป
center นะคะตัวเองนะคะ
แล้วก็เอาเวลานี้เราก็จะไปกางเต็นท์
นะหนูสวัสดีค่ะหนุ่มๆวิ่งพรุ่งนี้
แค่นั้น แค่นั้น
รับบิบเรียบร้อย
ป่ะคะ
แล้วเรียบร้อยต่อไปเราก็จะไปหาที่นอนนะครับหาที่กางเต็นท์
แล้วมาทำอะไรคะวันนี้ มาดูวิวโอ้ยโรแมนติกเนาะผู้สาวมาด้วยไหมคะ
นอนหน้าเวทีได้ไหม
ไม่มีด้วยโสดด้วย
โอ้โหดูแสงโอ้โห โอ้โหั
ดิฉ นดูเหงานะคะเพราะว่าวันนี้มาตัวคนเดียว
แบบโอ้โห
น่าสงสารเนาะ <laughs>
ครับแต่เวลานี้เรา ไม่ใช่เราดิคุณสมนก็ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เดินไปไหนแล้ว แล้วเราก็จะหาอะไรกินต่อไปเราก็จะนอน ตื่นตี 2ตี 3อาบน้ำเตรียมไปวิ่งตี 4โอ้เยี่ยมโอ้แม่เจ้า
บอกแล้ว
ตอนนี้นางก็เตรียมอุปกรณ์บังคับอยู่นะครับ ข้าวจานคำโตๆมาแล้ว ครับ เผ็ดไหม เผ็ดไหมคะ
เขาจำได้นะเนี่ยเปิดมาปุ๊บจำปั๊บ
เราเจอตัวตึงครับ
แม่นเลย
เจ๊งแว้น
จบเที่ยง
เฮ้ยพี่ไม่เอาอย่ามาจบพร้อมผม
มีของ
เที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวจบแล้ว
อ๋อนี่
พี่หมอนี่
นั่งรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เจ็บอยู่เลยเนี่ย
เอาเป็นอะไรล่ะ
สองคนนี้ไปยูทีมบีมาแล้วนี่คนนี้
เป็นหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
กราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครูอาร์ตกับพี่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
เอาให้จบนะเก็บพี่เบิ้มให้ได้
ใครบอกฉันลง55ฉันไม่เคยพูดว่า55ฉันลง75ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ทำไมวันนี้สวยผิดปกติ
ชาติเอเชียเยอะเพียงแต่
ฉันสวยทุกวัน
เขาให้โบ๊ะหน้าตอนเที่ยง
ว่า ช่วงปี2 ปีผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยก็คือ
ใช่มาดูเลยพรุ่งนี้เช้าหน้าฉันจะยังอยู่อย่างนี้
ทางจีนเนี่ยเขายังไม่ค่อยให้นัก
ถ่ายครีมกันแดด
<laughs> บ๊ายบาย
ท่องเที่ยวเดินทางออกนอกประเทศ
หลังอาคารนะครับมีห้องน้ำให้เข้านะฮะ
เอ้านึกว่าใครสาวแก่ง
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาอยู่ใน ช่วง CAT 55ทุกคนนะครับจะได้เทียบไงเดี๋ยว ตื่นกันหรือยัง
ตื่นกันหรือยัง
ไม่ใช่
MC ยังไม่ตื่นเลย 2 1
ไปสิพี่ ครับสวัสดีอยู่ผม Top Extreme เช้านี้ผมอยู่กับใครไม่รู้สวัสดีพี่ สวัสดีทั้งหลาย ไม่เห็นหรอก อะไรนี่ ให้มาวิ่งในท่อน้ำ W1 พี่ Water Station ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้
วัดเขาจันงาม กิโลที่14
นี่หมูกรอบหมู
หมูฝอยกับ
หมูฝอยกับหมูชิ้นอะหมูทอด
หมูกระเทียม
บ๊ายบาย ครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็เช้าแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไม่ใช่เราผมเนี่ยกำลังมุ่งหน้าสู่ Water Station 2 หรือ W2 โอ้โคตรเหนื่อย สวยไหมสวยไหม สวยแป๊บเดียวแหละเดี๋ยว สัก8 โมง 9 โมงเดทก็น่าจะออก บันไลละทีเนี้ย ครับก็ เข้าสู่กิโลเมตรที่ 20 แล้ว เลสนี้เป็นเลสที่ เงียบเหงามากไม่ค่อยเจอใคร แม่ง ไม่น่ารีบเลย โอ้เหนื่อยเหนื่อย สวัสดีครับ กลับแล้วเหรอ
ยังครับเตรียมตัว
<laughs> ไปต่อ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว แดดมาแล้วเอาแล้ว Water Station 2ขอน้ำกินหน่อยสิ เธอ ที่นี่ที่ไหน ธรรมชาติดีนะครับ ป่าแบบนี้ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด อยู่ที่สำนักสงฆ์ ถ้ำน้ำหยด อ๋อฮะ อ๋อฮะดู อ๋อ สัตว์ผู้น่ารักอีกชนิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องคอยระวังมัน โอ้โหกว่าจะถึง เอาน้ำอุ่น มุ่งหน้าสู่ A4 ลงยาวๆ วันนี้ผมอยู่กับ ใครครับพี่อะไรครับ <laughs> เราจะดาวฮิลยาวๆ หรือยัง สวัสดีครับ โอ้โห ดีพี่ไป สู้ๆครับ สู้ครับ ดู พี่อาร์ม เก็บไปเร็วเก็บไปเร็ว นี่มันเป็นน้ำตกป่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย ใส่เสื้อซาไกเนี่ยมันแรงทุกคนเลยเว้ย
วันนี้เก่ง
ครับ
จุ๊บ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  โอ้ ยังไง มีอะไรกินพี่
ไอ้พะโล้
พะโล้อีกอะ A4 A4 มีกล้วยกินนะครับ
แน่ใจว่าเป็นมีเฉาก๊วยครับผมมีข้าวมาเร็วขนาดนี้
ต้องกินข้าวกันก่อนนะครับ
แน่ใจว่าเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ถ่ายวิ่งเร็วขนาดนี้
อันนี้คืออาหารของเรา ออกจาก A4 มุ่งหน้าสู่ A5 Go ในสุดเราก็ถึง A5 <laughs>
เอาชุดนี้ก่อนนะครับ55เบอร์7นะ อันดับที่7นะตอนนี้นะ55นะ
ไม่รีบ
ถ้าจะทำเวลารีบทำนะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ70ครับ เร่งไปเร่งเขาอีก
มาไปดีกว่าเว้ย
ขาใหญ่มาขาใหญ่
มาเขาจะเอาที่3ใช่ไหม
7ใช่ไหม
บี้หน่อยไป
ไปกินโค้กก่อนอารมณ์จะได้
อารมณ์จะได้ดีเหรออ๋อเมื่อกี้ผมงุนหงิดเหรอดีนะผมว่างุน
ปรับอารมณ์นิดนึง
ไปมาม่าสักห่อหนึ่งก่อนไป
นี่ถึงเขาน้อยแล้วพี่ อันงั้นอวยพรผมหน่อย
ไปสู้ ตอนนี้อันดับ7ไป
โอเคพี่
น่าจะ อยู่นะ
รุ่นอายุเลย ครับ ว้าว ครับ เราก็จะมุ่งหน้าสู่เขาน้อย โอ้แล้วนี่ก็เป็นรีสอร์ท น่ามาพักมาก ไปเขาน้อยไป สู้ ใครให้เดิน ตอนนี้เราอยู่กับพี่เก่งพ่อผู้ใหญ่บ้านผาดกโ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 ก
สวัสดีครับโดนคนชายหา เป็นไงครับ รถเยอะไว้
เนี่ยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนฝั่ง
มาด้วยนะ คุยมาดิ
เดี๋ยวผมเหนื่อยอยู่
ไปบอก
ขอสัมภาษณ์โอ้พ่อผู้ใหญ่พี่เก่งหน่อย
ครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
กำลังไปเขาน้อยคอยรักครับ
มันน้อยจริงไหม
เดี๋ยวก็รู้ ทันที่หาย
ครับ
ครับอย่างมีความสุขครับ
ครับ ครับไปกันครับ
บุยครับบุย
Let's go อาการมันเป็นยังไงครับ
ง่วงนอนครับ
โอ้โหชมพูเลยนะครับ พี่ป้าม เอาเลยครับ อาการมันเป็นยังไงครับนี่
สบาย สบายแปลก
ๆครับ แดดออกแล้วครับแดดออกแล้ว ไปพี่ไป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  เมื่อไรจะถึง เนี่ยเบื่อจังเจ้าถิ่นเนี่ย รู้สึกมันเป็นยังไงครับ
ลาว
ไปไปไป go go ไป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  เมื่อไรจะถึง go สู้ๆครับ ไปครับลุก เงียบ
สู้
ไปไป โอ้ผมปวดเข่าแล้ว Fighting ไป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  go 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 ไป ดูผู้ที่ทิ้งผมไป พี่อาม
ไปครับอีกนิดเดียว
เอาครับจำครับจำจำจำบึดจำบึด go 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 Lady and gentlemen สุภาพสตรีท่านนี้ชื่อ ไป ไปดิ
โอ้ย
สู้ๆครับ go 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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดครับพี่ ครับในที่สุดเราก็ถึงถนนมิตรภาพไปขึ้นรถกลับบ้านกัน
สายนอกๆไปประกาศที่
bye bye A6 ก่อน
เยี่ยมปะ
ที่เดิม7
เยี่ยมไปไปไป เลยเลยห้ามหยุด
โอ้สวย
เผือกช็อกโกแลตถั่วดำ ลอดช่องครับผมลอดช่องได้เลยครับ
มาเลยค่ะ น้ำเปล่าโค้กโคคา
นี่คือการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวก็หายพี่เข้าเส้นแล้วเข้าเส้นแล้วสู้ๆครับ
ไอติมไหมคะไอติม
ไอติมก่อนครับ
ไอติมคืออะไร
ไอติมเลยค่ะไอติมเนี่ย
ไอติม
เนี่ย
ทานไอติมก่อนครับ
สถานีถ่ายทอดวิทยุ โทรทัศน์กองทัพบกททบ5จะเข้าเส้นนะครับอีกประมาณ3โล โก้ไป ดูอยู่ อะไรกันนี่ เอามาไว้ทำไมเนี่ยทำไมไม่ขึ้นทางดีๆเนี่ย เจ๊เด็ก
ยากสุดคือตรงข้ามรั้วเนี่ยแหละครับ
โอ้
โอเคหน้านิดนึง ได้ ข้ามรั้วนี่ยากสุดแล้วครับ
จะตายแล้ว ตัดออกได้ไหมครับตรงเนี้ย
จะถึงแล้วเก่งมากเลยค่ะ
โอ้ โอ้ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับงาน CUESTA X Trail 2022 และตอนนี้ผมอยู่บูธ Pocari ซึ่งผมเฝ้าอยู่คนเดียว <laughs> แล้วเราอยู่กับที่หนึ่ง overall
ยินดีด้วยนะครับ
เอาครับพี่เท่าไหร่พี่
ยินดี
น้องยังอยู่ในรุ่นอยู่ป่ะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
หนุ่มหล่อค่ะ3568นะคะคุณจิรายุนะคะ มาแล้ว มาพร้อมกัน คุณกมลนะคะ3306นะคะ
ไง ต่อไม่เป็นไรครับ เราอยู่กับผู้บาดเจ็บทั้งหลาย
มาด้วยกันมาด้วยกัน
น่าจะเป็นคุณลาวันนะครับคุณลาวันวิ่งเส้นกลางมานะครับวิ่งเส้นกลางมีช่างกล้องนะครับ ไม่ตรงเส้นกลางเดี๋ยวจะให้ลงไปขึ้นมาใหม่นะครับบอกเลย
ตาย ตายตาย
3332นะครับคุณลาวันนะครับ3ชั่วโมง56นาทีมีเพื่อนรอถ่ายเดินกันป๋อเลยนะครับมีแต่คนชมนะครับใครเมื่อยใครปวดนะครับเดินเข้าซุ้มสมิติเวช
อย่าบ่นอย่าบ่น
เข้าไปท่านหนึ่งนะครับคุณสุรสิทธิ์นะครับคุณสุรสิทธิ์3478นะครับคุณสุรสิทธิ์นะครับ6ชั่วโมง5นาทีนะครับ
เกรงใจ
ตบมือ
แน่โหคนนี้
ไหนโชว์หน่อย
เป็นนักวิ่งหุ่นหมีนะครับ
วันหลังนะ เราจะต้องใส่แบบ sport bra
3357เข้าไปแล้วนะครับคุณ พระ
ทำไม
มะนนท์นะครับ
เขาจะได้สนใจเรา
อ๋
คุณชุติ
ไง
อ
ทิพย์นะครับ ฝ่ายหญิงนะเข้าไปแล้วนะครับ 6 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรับรางวัลทีเดียวได้
6 นาทีนะครับ แล้วก็